Refreshing อ่ะไหน โชว์ดิ โชว์ปาฏิหาริย์ดิเพื่อน ปาฏิหาริย์โอ้โหปาฏิหาริย์ <laughs> ปาฏิหาริย์ โจรสลัด ตัวเดียวอ่ะ เฮ้ย โอ้โจรสลัดตัวเดียวเลยเหรอ เฮ้ย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนผมไม่เจอไอ้อ้วนนานมากเลย ใครมันขโมยไอ้อ้วนไปจากผม แต่ก่อนแบบผมกดอ้วนกดอ้วนไม่พักเลยเดี๋ยวนี้ไอ้อ้วนไม่โผล่มาให้กดเลย เกมสุดท้ายเกมสุดท้ายให้สัญญาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้าย เออผมอยากจะได้โจรสลัดขนาดไหน ขนาดที่ผมจะยอม ตั้มไอ้นี่โอเค โอเค สวัสดีครับคุณจิมมี่
อุปสรรคกันทั้งนั้น
เอ่อสาม เขาเป็นโจรสลัด โจรสลัด
อะไรจะดีเท่า
ผมกัก Battlecry สองใบนี้ไว้ในมือแล้ว เอาละ เอาปลา อืม
แพ้มาเหรอ
ปีศาจ Battlecry ห้าใบ
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
โจรสลัดปีศาจอ้าวเจ็ดใบอ่า easy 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 ขอย้ำอีกทีว่า easy ไปลุย โจรสลัด
ยิ้มเห็นฟันทอง อนาคตมาอนาคตมาถึงแล้ว
โจรสลัดปีศาจถูกไหม หก ปีศาจ โจรสลัด ใบไหนอะใบนี้อะหรือใบนี้ ใบนี้
นิ่ง ดังวันแรกที่ข้าเดินเรือ
ได้เปรียบชาวบ้านแล้ว reward ดีด้วย reward ไม่แย่ reward กลางๆอะเกมนี้อย่างน้อยผมก็ต้องที่สองอะ
เจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ยก อุ้ยนี่ก็ triple มา triple นะ ได้ triple โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ก็น่าจะดีกว่ายก ครับที่
หิวน้ำไหม
โอ้โอบอด โอเค โอเค triple
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
อืม ผมไม่รู้ว่า triple มันจะเป็นตัวอะไรดิ ขอดู triple ก่อนแล้วกัน โนมิ โอเค ถ้าเป็นโนมิก็ไม่ยาก แรลลี่อะโนมิโนมิเกมนี้เอลลี่อะ
ข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี๊ด
turn หกยังไงก็ต้องเอลลี่ป่ะ
อนาคตมาถึงแล้ว
เชิญมาชม
ขายนี่อ่ะ ซื้อนี้
ข้าสบายดีแล้วเจ้าล่ะ
turn หก ไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าวสวัสดีมรณชน
โอ้ย turn หกไอ้เหี้ยนี่ไปกว่า ไอ้เหี้ยนี่เก่งเกิน เก่งเกินไปไหมเธอ เสมอโอเค ไอ้เหี้ยนี่เก่งจัด
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
สองใบ triple เอา เอาไปสิ up tier เอาไปดิ
แจ๋วปรับปรุงร้านกันหน่อย
ไอ้นี่ ไอ้นี่ อืม นากาอาจจะดีกว่าไหม โนมิอ่าโนมิเพิ่งผ่านไป อ้าว โอโอ
จมเมืองมัน
ไปนี่
เหมือนดังฝัน
ผมจะเป็นนากาหรือผมจะเป็น ก็ไอไอตัวเมื่อกี้มันเก่งเกินไปไงผมก็เลยแบบ รู้สึกว่าหลอนแต่จริงๆมัน นะ มันไม่มีใคร สู้ผมใน ใน field นี้ได้ ผมเป็นนากาได้นะผมได้นั่นมาเลย แต่ผมยังขาด tier ห้าถ้าได้ tier ห้าอีกตัวน่าจะไปนากา
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
Golden Hammer ไปนากาไหมงั้น
พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ
ยิ้มเห็นฟันทอง เปิดหมวกรับทอง
นากา นากา โอ้ โอ้โอไอวีนี่ ลาก่อนวะ turn แปด โอ้โอแล้วบอร์ดจะแค่นี้ก็ไปเถอะเพื่อน เกมหน้าเถอะเพื่อน ก็คือพยายามทำ quest ถูกแล้ว พอ quest เสร็จก็ไม่รู้จะ
หาได้จริงๆ
เป็นเหรียญน่าจะโอเค Battle Cry ปีศาจนะจริงๆผมเล่นปีศาจได้ด้วยนะ เอ้ยมันกลายเป็นว่า นากามันก็ยังไม่มาด้วยไง
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้ กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
อะไรจะดีเท่าตั้งแคมป์
โอ้โอมันไม่มาวะทำไงดีวะ
เซอร์ไพรส์
โอ้โห ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้ผมขอโทษ
ลิ้วเลย
มัน triple แล้วมันก็ไม่เจออ้า หงุดหงิดเว้ย หรือจะ หรือจะไอ้นี่ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ขอขอขอนากาได้ไหม ถ้าได้นากาผมก็ยัง ได้ นากา
จงมีฝีมือทางนี้นะ
โอ้โอ ซ้ายขวาเป็นสีทองอะ คำรามทูตศึกอะ โกลเด้นเป็นเทิร์นเอฟเฟกต์ แล้วผมว่ามันต้องไอ้นี่แล้วป่ะ ต้นหลัดมีไหม ไอ้งั้นถือไว้อะ
คลื่นซัดพัดขึ้นลง
ไอ้นี่ไป เอ่อ ไอ้นี่ไป
พวกเจ้า
ไอ้นี่ลง
ช่างล้ำค่าเสียจริง
บัฟไอ้นี่
เพื่ออากาศกัน
อยากดูวูดูของข้า
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
พอพอไปวัดไปวาอยู่แล้วเดี๋ยว รอ ไอ้นากาเทียหกมาก็ก็จบถูกไหมจบแล้ว ผมพยายามจะไปเอลลี่แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าสุดเท่านากา นากาน่าจะสุดกว่า แต่ถ้าสมมติเมื่อกี้ผมได้ตัว แต่ผมฟาร์มมันน้อยไง ผมก็เลยแบบ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ผมอาจจะได้นี่ก็ได้นะ สอง
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
นากา เดียหก นากา ไอ้นี่เอาไว้หลังกับไอ้นี่ ไอ้นี่น่าจะตาย ได้พวกนี้จะตายไหมอะไม่รู้ เกราะ นี่ผมเจอใคร อู้ ตัวไหนออนแอร์สุด ไม่รู้ ผมอยากซื้อไอ้นี่อ่ะ เท่ากับว่าผมอยากได้ ถ้าไม่ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ตาย ถ้าสองตัวนี้ตายใช่ไหมผม ผมก็ triple โอ้ it's a triple โจรสลัดก็มี มันทิ้งใครไม่ได้ดิเพื่อน
เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
ทิ้งใครไม่ได้เลยดิเพื่อน โอ้ยไอ้นี่เข้ม เข้ม เข้มแบบเข้มอ่ะ น่าจะไม่แพ้แต่ว่าน่าจะไม่ได้ตัวที่อยากได้ เฮ้ยไม่แน่ ไม่แน่ ไม่แน่ ขวา เอ้ย ได้ไหม โอ้โอไม่พอ เมื่อกี้จะได้ที่นี่ อ้า
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
refreshing อ่ะ ไหน โชว์ดิ โชว์ปาฏิหาริย์ดิเพื่อน ปาฏิหาริย์ โอ้โห ปาฏิหาริย์ <laughs> ปาฏิหาริย์
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
จมเมืองมัน
อืม บับ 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 นับ
เชิญมาชม
ไป ลงนี่
อนาคตมาถึงแล้ว
ผมโกลเด้นใครได้อีกอะ ไอ้นี่อะ ไอ้นี่อะ
อยากดูวูดูของข้าไหม
โกลเด้นในเวนี้ได้ อันนี้ก็ดีนะ ขายนี่
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ขายนี่
ให้พวกมันได้เห็นฝีมือเรา
ลงนี่ หกนี่หกนี่หกไหนก็ได้เพื่อน สวย
พวกเจ้า
หกนี่อีกตัวหนึ่ง
ช่างล้ำค่าเสียจริง
เออ <laughs> ให้มันจบ ให้มันจบที่รุ่นเรา นากา บัฟกันแบบบัมบัม
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
ไม่ต้องมีไอตัวเทียหกนั่นแล้วไม่ต้องใช้แล้ว แค่นี้ก็คือ พอแล้ว พอแล้วโหดแล้วไม่เอาอะไรแล้ว อืม
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ไอ้นี่อะไรเฟอร์บอล ไอ้นี่แล้วกันเผื่อได้ตัวอะไรดีๆ นากา
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
นากา นากาโอ้โหเสียดาย ขาดนิดเดียว
มงกุฎหัวกับข้าเลย
เออ เออ ไม่มาไม่เป็นไร ห้าร้อยเก้าแปด โอ้ยนี่สามพันไม่ไหว ไม่ไหวสามพันเยอะไป บัตรเกมมันเท่าไหร่มัน โอ้โห ผมต้องการสแกมด่วนคุณตาครับ คุณตาครับผมต้องการสแกมด่วน ไม่ก็ไอตัวเออว่ะจะว่าใบนากาเทียหกที่มันให้นั่นผมก็ไม่เจอเลยนี่ว่ะ มันต้องไปได้อะไรของใครมาเปล่าวะ เพราะว่าถ้ามันมีไอ้นี่มันไม่น่าจะ โอ้โหผมที่สองละ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
Secret Sin Stone ชิบหายแล้ว Secret Sin Stone
ขวานจะคมแต่งานคมกว่า
คลื่นซัดพัดขึ้นลง
โอ้เฟลแปด Secret Sin Stone นากาตัวนั้นขายนี่ทิ้งไหม ขายนี่ทิ้ง
จมเมืองมันจมเมืองมัน
ซื้อนี่ ขายนี่ทิ้งไหม
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
ตั้ม
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เชิญมาชม เชิญมาชม
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
อืม Secret Sin Stone นี่แม่งเป็นอะไรที่เล่นไม่ทันจริงอะ เล่นไม่ทันจริง โอ้ turn เดียวผมมีลุ้นสู้ไอ้นั่นเลยนะ ได้เวนี้มาตัวเดียวคือแบบ มีลุ้นเลย ชีวิตมีความหวังเลย ผมต้องการไอ้อ่า นากาผมต้องการสแกม ไอ้นี่ได้เอ่อรีลอยได้สแกมได้ ว่ามึงเสมอกันเหรอ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
แสดงว่าไอ้นี่สแกมปะ ไอ้นี่น่าจะสแกมปะ เสมอได้ไงไอ้ ไอ้คีโมแล้ว ไอ้คีโมแล้วเสมอ
อนาคตมาถึงแล้ว
อะไรจะดีเท่าตั้งแคมป์
อนาคตมาถึงแล้ว
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
โอ้ยโอเคตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เอเวนเนี่ย ได้นี่นี่จิบหายนะ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ไอ้นี่ดีแต่ว่าต้องต้องได้ไอ้นี่มาด้วย ซื้อมาเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวหาจังหวะ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ซื้อสเปล เฮ้ยทำไมผมคิดว่าผมจะรอดไฟนี้วะ
ตั้งสติแล้วทำเหมือนทุกอย่างเป็นตามแผน
เพราะว่าเลือดผมเยอะใช่ไหม เอาโอ ขายดาคาริทิ้งเงี้ยล่ะ ขายใครทิ้ง ขายนี่ทิ้ง
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ กำลังไปได้สวยเลยนะ
ผมแค่ต้องรอดไฟนี้ถูกไหม เอ่อเท่าไหร่วะนะ ไม่น่าไหวป่ะวะแต่ตายไหมก็อีกเรื่องนึง อุ้ย ไม่ไม่ไม่ตายปะ ยี่สิบสามผมเหลือหนึ่งโอเค โอเค ไม่ได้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  เอ่อ
แพ้มาเหรอรวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
Golden Hammer ก๊อปร่างใหญ่อะก๊อปร่างใหญ่ดิเราหาอะไรอะ เอ่อไอ้นี่ ผมก็กินสามถูกไหม กินสาม กินหนึ่งกินสองกินสาม กินนี่กิน นี่ ผมต้องหาสเปลป่ะผมไม่ต้องการอ่างับ งับไป
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
งับไอ้นี่ก่อน โอเค ทีนี้ก็ซื้อพิษ ซื้อพิษ แล้วผมงับไอ้นี่ทิ้ง แล้วผมก็งับไอ้นี่ทิ้ง แล้วผมก็งับไอ้นี่ทิ้ง ผมก็จะได้สามตัวตรงนี้ถูกไหม ได้นี่ก๊อปอีกสามป่ะเป็นเก้าป่ะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ That is my understanding นะ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ข้าจะลองชิมทุกอย่าง
ต้องการรีลอย รีลอยสองตัว
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ไอตัวนั้นก็ได้ไอนากาก็ได้ แล้วนั่นเท่าไหร่หกพัน ก็ไม่น่าจะแพ้ป่ะ ไม่แพ้หรอก ตายลาก่อย ลาก่อยไอเวนนี่ก็ไม่น่าจะสู้ผมได้หรอก
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
คุปปี้อะ คุปปี้ ต้องการนากา นาโอ้ยนี่ได้ เท่ากับว่า ผมงับไอ้นี่ใส่นี่งับไอ้นี่ใส่นี่แล้วหาเลือดจากไหนหาแอคแท็กจากไหน เอ่อ หรือเก็บไอ้นี่ไว้ ซื้อไอ้นี่ มันใช้สองใช้ โอ้โอ ซื้อมาก่อนใช้ไม่ใช้ว่ากันอย่าง โล ดี วาย ชิล ดี วายชิล
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ตรงนี้ตรงนี้
เฟรยานำทางเฟรยานำทางข้า
ข้าจะทำเต็มที่
มันจบไหมอ่ะไฟหนึ่งอ่ะจบปะ ต้องจบแหละ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ว่าเจ้าชนะได้แน่ มันมีแต่แอคแท็กถูกปะ โอ้ย อีบอย ลิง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  อืมเป็นเกมที่ดี เป็นเกมที่ดี